ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า น้อมคารวะเพื่อขอประทานโอกาสจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน
สาธุ
เมื่อสาธุแล้วก็อนุญาตให้เอามือทั้งสองประคองวางไว้ที่ตักพิทักษ์กายใจ สนจิตใส่ใจในถ้อยมัทรสบทแห่งธรรมที่พระคุณเจ้าจะได้น้อมนำมากล่าวในค่ำคืนวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันมงคล เป็นวันพระวันธรรมสวนะ เป็นวันที่ฟังธรรมตามกาล เป็นวัน ของชาวพุทธเราจะขาดไม่ได้ก็คือวันธรรมสวนะ วันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ ฟังเทศน์ฟังธรรมขวนขวายในการทำบุญ ปลูกพืชปลูกลงที่พื้นแผ่นดิน ปลูกศีลปลูกลงที่กายวาจาใจ ปลูกอัธยาศัยปลูกลงที่วรสันดาน ปลูกพระนิพพานปลูกลงที่ขันธ์ห้า ปลูกปัญญาปลูกลงที่การฟัง สุดสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา พระคุณเจ้าขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมผู้เสียสละออกจากบ้านที่เคยอยู่ ออกจากอู่ที่เคยนอน ออกจากละครที่เคยชม ออกจากอารมณ์ที่เคยซ่องเสพ ฟังเทศน์มันจะล้างใจดำ ฟังธรรมมันจะล้างใจมืด มันจะจืดจากรักหักจากอะไรไกลจากวัฏฏะ มีโอกาสดีๆ เป็นคุมทัพ คุมทรัพย์ คุมทอง คุมธรรม คุมทองของพวกเราที่ขวนขวายในการบำเพ็ญบุญในศาสนานี้ พระคุณเจ้าก็มี ธรรมะมาฝากสักเล็กน้อยสัก5 ข้อ 5 ประการ ประการที่1 ฉลาดรับแขก ประการที่2 อย่าแตกสามัคคี ประการที่3 ทำความดีเพิ่มพูน ประการที่4 ทำบุญอย่าได้ขาด ประการที่5 ให้เป็นญาติกับโลกา ประการที่1 ฉลาดรับแขก เราเป็นชาวพุทธเป็นผู้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน ได้ ศรัทธาญาติโยม โดยหน้ากัน แขกไปไทยมา เป็นผู้มีมิตรผูกมิตร ฉลาดสงเคราะห์กล่าววาจาไพเราะทำประโยชน์ให้เหมาะไม่ชวนทะเลาะ ฉลาดรับแขก การปฏิสันถานต้อนรับก็มีอยู่2 อย่าง การต้อนรับปฏิสันถานด้วยอามิสบูชาปฏิสันถาน ด้วยธรรมะ มีสองแบบ ปฏิสันถานด้วยอามิส เราอย่างแขกไปไทยมาอย่างเราเป็นงานเป็นบุญเป็นบุญกฐินหรือเป็นบุญทอดพระป่าอย่างเงี้ย แขกไปไทยมาจากทั่วสารทิศเราก็เป็นผู้มีน้ำใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วท่านก็ นบไหว้สวัสดีแล้วก็ถามระทุกข์สุขดิบกล่าวต้อนรับวาจา กล่าววาจาไพเราะทำประโยชน์ให้เหมาะไม่ชวนทะเลาะให้มีวาจาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อย่าให้แตกสามัคคี ฉลาดรับแขก แขกบ้านแขกเมืองแล้วก็ เมื่อมาแล้วก็ต้อนรับด้วยข้าวด้วยน้ำของ ที่ระลึก เชื่อเชิญให้นั่ง แล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบการเป็นอยู่ ไปดีมาดี อย่างนี้เป็นต้น ให้ข้าวให้น้ำแล้วก็ เครื่องไทยธรรมหรือเครื่อง อุปโภคบริโภคเป็นของฝากของต้อนนี่คือการปฏิสันถานต้อนรับด้วยอามิส ส่วนปฏิสันถานด้วยธรรมะ ก็คือกล่าวธรรมะกล่าวความจริงตรงแท้ถูกต้องและดีงามกล่าววาจาที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นไปเพื่อหน่ายทุกข์คลายจากกองทุกข์ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กล่าวว่าสิ่งนี้เราทำแล้ว มันมีผลเป็นอบาย เป็นความทุกข์เป็นความเศร้าหมองเราก็อย่าทำ ทำดีมีผลทุกคนจงทำ ทำชั่วก็มีผลทุกคนอย่าทำอย่างนี้เป็นต้นคือกล่าวธรรมะปฏิสันถาน นี่คือฉลาดรับแขกประการที่หนึ่งประการที่สองเราอย่าแตกสามัคคี สามัคคีไม่วิวาทมีสติไม่ประมาท ขยันไม่เกียจค้านเป็นงานบ้านของพระอริยะ เป็นนิยามธรรมของหลวงปู่กล่าวไว้ว่า งานของพระอริยะ สามัคคีไม่วิวาทมีสติไม่ประมาทขยันไม่เกียจค้าน เป็นงานบ้านของพระอริยะ พระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระสกิทาพระอนาคาพระอรหันต์ พระขีณาสพทั้งหลาย สามัคคี แก่ฉันญาติพี่น้อง ทุกคน ที่แจกไปไทยมาอย่าทะเลาะเบาแวงหรือญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมโลกหรือญาติพี่น้องของเราอยู่ร่วมกัน เหมือนอาจารย์ที่กล่าวไปว่า ดับความโกรธเนี่ยถ้าใครกระทบแล้วก็อย่าโกรธ แยกธาตุแยกรูปแยกนาม เป็นแค่อารมณ์เราไม่ปรุงต่อ กล่าวความดี กล่าววาจาที่มันเหมาะมันควรเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อ นิพพาน เพื่อวาจาที่ไม่บาดหมาง ให้คิดถึงท่าน มาแล้วก็ดีใจท่านจากไปแล้วก็คิดถึง ให้มี สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ความสามัคคีไม่วิวาท สัตว์โลกทั้งผองคือพี่น้องเดียวกัน ให้มีเมตตาพาจิตเอาไว้ นี่คือ สามัคคีไม่วิวาทมีสติแล้วก็อย่าให้ประมาท มีสติรอบรู้ทุกการงาน สำรวมจริงจังระวังตั้งมั่นรู้ทันทุกอย่าง โลภะมากเขี่ยออกปอกลอกเราก็อย่าเอา สิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราก็เขี่ยออกตัดออกจากอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแก่จิตที่เรา อารมณ์จรเข้ามาปัจจุบันในชีวิตประจำวันหรือตอนไหนก็ตามให้เรา อย่า ปรุงต่อ ให้เรามีสติสัมปชัญญะ ยืนอย่าเพลินเดินให้ระวังนั่งให้สังวร นอนแล้วก็สำรวมจะด่วนไปไหนกายกับใจทำความดีแค่นี้ไม่ได้หรือ หลวงปู่ท่านเขียนเตือนสติไว้ที่อยู่วัดนาหลวง เวลาตอนบิณฑบาตแล้วก็จะเขียนป้ายหลวงปู่เขียนไว้ดี ธรรมะครูบาอาจารย์ อย่างนี้ มีสติไม่ประมาท ขยันไม่เกียจค้านอย่างนี้ ความขยันหมั่นเพียรการใช้ ชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตการหาเลี้ยงชีพ ประโยชน์ปัจจุบัน ทั้งประโยชน์ภายภพหน้า ประโยชน์ปัจจุบันก็คือ ขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนแต่คนดี เลี้ยงชีวีโดยประหยัด ขยันหา การ ทำงานหาเลี้ยงชีพ ไม่ว่าจะเป็นการรับจ้าง อย่างเราชาวบ้านก็รับจ้าง ทุกอย่างที่มีตามหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นตัดอ้อยหรือไถนาหรืองานก่อสร้างงานทุกอย่างคืองาน เราหาขยันหาเก็บทรัพย์ไว้ เหมือนกับออมทรัพย์ไว้ ไปจ่ายทรัพย์ แบ่งทรัพย์เอาไว้ เวลาใช้ในยามฉุกเฉิน ใช้ ในชีวิตประจำวันจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือนแล้วก็แบ่งมาทำบุญ แบ่งเอาไว้ เก็บไว้เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย แบ่งเงินไป3ส่วน4ส่วนอย่างฆราวาสญาติโยม ขยันหา ประการที่สองข้อที่สองเก็บรักษาไม่เลอะเลือนเก็บรักษาเอาไว้ ใช้หนี้เก่าให้เขากู้อัดปากงูทิ้งลงเหวฝังดินไว้ ใช้หนี้เก่าก็คือพ่อแม่ของเรา เราต้องเลี้ยงดูท่านท่านเลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านตอบแทนบุญคุณของท่านท่านให้กายของเรามาธาตุสี่ขันธ์ห้าดินน้ำไฟลมมาแล้วเราก็มาสืบต่อยอดสร้างคุณงามความดี เราก็สงเคราะห์บิดามารดา มาตาปิตุอุปัฏฐานังแล้วก็ ทำหน้าที่ของลูกของบุตรเมื่อท่านลารับล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญกุศลอุทิศให้ ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ก็คือ ลูกของเรา โตมาแล้วก็สงเคราะห์เขาให้เขาเราเรียนร่ำเรียน เมื่อเขามีเติบโตมีกิจการงานแล้วก็เขาก็มาสงเคราะห์เลี้ยงดูเรานี่ก็คือหน้าที่ของพ่อแม่ ให้เขากู้อัดปากงูก็คือ อย่างสามีทำงานได้มาก็อัดปากเอาอัดภรรยาไว้ถ้าไม่ให้ภรรยาก็จะบ่น ก็เป็นการให้อัดปากงูเพราะว่า <laughs> ก็จะเป็นการทะเลาะกันซ่อนเงินแอบเอาไว้เป็นการอัดปากงูคือหมายถึงภรรยา ใช้หนี้เก่าให้เขากู้อัดปากงู ทิ้งลงเหวทิ้งลงเหวก็คือการ ซื้ออาหารบริโภคจับจ่ายที่เรากินข้าวกินกับข้าวทุกวันเรายังไม่ได้หากินแล้วก็ไปซื้ออย่างเงี้ย ทิ้งลงเหวเรื่องปากเรื่องท้องถ้าไม่ได้กินไม่ได้อิ่มก็จะมีเวทนา หิวกระหายเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเรามีธาตุสี่ขันธ์ห้าเราต้อง ให้เขา เพื่อจะได้ทำงาน ทำความดีต่อไป ทิ้งลงเหว คือการ ได้ ปัจจัยมาก็ซื้อจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ ซื้ออาหารอะไรมาบริโภค แก่ร่างกายแล้วก็ ทิ้งลงเหวแล้วก็ฝังดินไว้ ฝังดินไว้ก็คือมีทรัพย์แล้วก็เก็บอดออมไว้อย่างที่กล่าวไป มีทรัพย์ เอาไว้ยามฉุกเฉิน ยังมี ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนแล้วก็เอาส่วนหนึ่งออกมาใช้จ่าย ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งไปทำบุญส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช้ในชีวิตแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้ลูก ฝังดินไว้นี่คือทรัพย์ปัจจุบันประโยชน์ปัจจุบัน ขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนแต่คนดีทีนี้ ให้คบเพื่อนแต่คนดีก็คือว่าให้คบบัณฑิต ตั้งจิตฟังธรรมให้ควรจดจำแล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติ ถ้าคบคนชั่วเป็นมิตรแล้วก็เดินทางลง ไปสู่ความเสื่อมเลยทีนี้ เขาก็ชวนไปดื่มเหล้าไปเข้าผับเข้าบาร์ เล่นการพนันเล่นหวยเล่นไพ่เล่นไฮโลไปต่างๆนานาดีดสีตีเป่าเป็นนักเลงเที่ยวกลางคืนถ้าคบเพื่อนชั่วก็ ปากทางแห่งความเสื่อมสู่ความหายนะก็จะเป็นอย่างนี้ท่านเลยพบว่าท่านเลยกล่าวว่า ให้มันคบบัณฑิตตั้งจิตฟังธรรมให้ควรจดจำแล้วน้อมนำไปปฏิบัติเพราะว่าบัณฑิตนี่ จะชักชวนกล่าวตักเตือนในสิ่งที่ไม่ดี ชักชวนทำในสิ่งที่ดีอย่างมา ทำวัดสวดมนต์มาให้ทานมารักษาศีล มาไปฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ตรงนู้นตรงนี้ ฟังธรรมจากพระอริยเจ้าครูบาอาจารย์ตรงนั้นตรงนี้นี่ก็คือบัณฑิตจะกล่าวสรรเสริญอย่างนี้จะ ชักชวนนำไปอย่าง พระพุทธกาลก็นางวิสาขาก็มีเพื่อนก็ชักชวนเพื่อนไป ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุธรรม อย่างนี้เป็นคบคนดีเป็นเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดีเป็นบัณฑิตเป็นอริยะ ท่านบอกว่าให้คบบัณฑิตตั้งจิตฟังธรรม ใครควรจดจำแล้วน้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อนดีจะพาเราไปสู่ที่สูงแล้วก็ พาไป เจอครูบาอาจารย์พาไปเจอพระอริยเจ้าพระขีณาสพ บุญในศาสนานี้ที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่เว้นแล้วก็เขาจะชักชวนทำบุญเป็นอริยทรัพย์เป็นคุมธรรมคุมทอง เขาจะขวนขวายในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นไปเพื่อความเพียรเป็นไปเพื่อนายทุกข์ออกจากวัฏสงสารอย่างนี้เป็นต้น การคบบัณฑิต แล้วก็ตั้งจิตฟังธรรม ให้ควรจดจำน้อมนำไปปฏิบัติ ขยันหาเก็บรักษาไม่เลอะเลือนคบเพื่อนแต่คนดีเลี้ยงชีวีโดยประหยัด การเลี้ยงชีพโดยประหยัดเราก็แสวงหา สัมมาอาชีวะ ให้ชีวิตใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมือนสมเด็จพ่อในหลวงรัชกาล 9ท่านว่าการใช้ชีวิตให้พอเพียง พอใจในสิ่งที่ตนมี พอใจในสิ่งที่ทรัพย์ที่ตนหามาได้อยู่แบบพอเพียงไม่เป็น ทุกข์ไม่เดือดร้อนแม้เราไม่ได้เป็นเศรษฐีแล้วก็ไม่เดือดร้อน เรามีความสุข พอใจในสิ่งที่ เราได้ทรัพย์มาเนี่ย ยังมี5 บาท 10 บาทแล้วก็เป็นความสุขของเราเรา หามาได้โดยแบบสุจริตไม่ได้ไปลักไปโกงใคร กินข้าวภาชนะในกะลากับกินข้าวกับในภาชนะแท่งทองถ้ามีความสุขก็ ไม่ต่างกันก็มีความสุขเท่ากันก็คือความพอใจ อย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสไว้ ยังชีพโดยประหยัด ให้ประกอบการงานอาชีพปลูกผักสวนครัวหรือเลี้ยง สัตว์หรือไปกินไข่เลี้ยงอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ ประการข้อที่สอง อย่าแตกสามัคคี อันนี้คือประการที่สองประการแรกก็ ฉลาดรับแขกอย่าแตกสามัคคี สามัคคีไม่มีวิวาทมีสติไม่ประมาท ขยันไม่เกียจค้านอะไรเงี้ยอย่าแตกสามัคคี ทำความดีเพิ่มพูน ให้ทำความดีเพิ่มพูนเอาไว้คือ ให้ระมัดระวังสร้างสรรค์รักษา ทำความดีให้เพิ่มพูนความดีที่ยังไม่มีแล้วก็ พยายาม ทำตนให้มีกุศลไว้ในจิตในใจ ให้ทานก่อนกิน รักษาศีลสมาทานศีลก่อนออกจากบ้าน ภาวนาก่อนหลับก่อนนอนวันละ5 นาที 10 นาที หรือกี่นาทีก็ได้เพิ่มมากเท่าไหร่ยิ่งดี ทำความดีเพิ่มพูนเปลี่ยนละบาปอกุศล ระวังบาปอกุศลอย่าให้มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจของเรา เพียรละบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจแล้วให้มันหมดไป เพียรรักษากุศล เพียรสร้างกุศลขึ้นมา ถ้ามันไม่มีแล้วก็เพียรทำขึ้นมาความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเอง ใครทำใครได้คือบุญกุศลทุกอย่างในศาสนานี้ บุญ การ บุญกฐินบุญทานบุญทอดพระป่าบุญ อะไรทุกอย่างสร้างวิหารก่อศาลา บุญถนนหนทาง บุญพิมพ์หนังสือแจกธรรมะบุญหลายอย่างบุญโมทนาบุญชักชวนคนให้ทำบุญ บุญในการฟังธรรมบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม บุญด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน บุญมีความเห็นให้ตรง เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องเป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิต นี่ก็คือบุญ ทำความดีเพิ่มพูน เพียรรักษาเพียรระมัดเพียรระวังเพียรสร้างสรรค์เพียรรักษากุศลเอาไว้ที่มันเกิดแล้วอย่าให้มันหมดไปนี่คือทำความดีเพิ่มพูน ข้อที่3ประการที่3ประการที่4ทำบุญอย่าได้ขาด ข้อที่4ประการที่4ทำบุญอย่าได้ขาดบุญกุศลอะไรก็ตามที่เราทำไปแล้วไม่ว่าจะ ให้ ใส่บาตรทำบุญข้าวเส้นหักผักเส้นขาด ถวายทานมาแล้วเป็นสังฆทานแล้วก็ ให้ทานสร้างศาลาสร้างกุฏิ สร้างทางจงกรม หรืองานพิมพ์แจกหนังสือเป็นธรรมทานงานทุกอย่างเราทำแล้วมันจะเป็นบุญเป็นทิพย์สมบัติที่จะรอเราอยู่ในเบื้องหน้า บุญไม่ได้หายไปไหนเพราะว่ามันเป็น นามธรรมไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มีความสุขทางใจ หลวงตาสุบรรณกล่าวว่าฤทธิ์ของทานปาฏิหาริย์ของบุญอย่างนี้ จะเห็นภัย จะเห็นด้วยใจมีความสุขทำแล้วมีความสุขเกิดสุขมีปิติความอิ่มในความบุญ สามารถเข้าสมาธิได้มีปิติอิ่มแล้ว เข้าสมาธิง่ายเวลาได้ทำบุญเรา มีความสุขขึ้นมาแล้วก็มีปิติอิ่มปิติหล่อเลี้ยง อย่างพระเคยทำบุญก็มีความสุขถวาย โมทนากฐินบุญกฐินทุกอย่างบุญถวายพระไตรปิฎกอย่างนี้เราเป็นต้นเราก็มีความสุขเมื่อเราได้ร่วมทำได้โมทนา มีปิติยินดีมีความเย็นความนิ่งเข้าสมาธิได้เข้าสมาธิได้เร็ว นี่คือบุญ ทำความดีเพิ่มพูนทำบุญอย่าได้ขาด ให้ เราทำแล้วทุกวันเป็นชาวพุทธแล้วก็ทำเอาไว้อย่าได้ขาดเพราะว่า คนตลาดจะวายสายบัวจะเน่าชีวิตของเราจะลาลับไป ทำอะไรทำความดีฝากไว้ให้โลก กระดูกกองสังขารของเราไม่นาน แล้วก็ลาลับจากโลกนี้ไปธาตุสี่ดินน้ำไฟลมขันธ์ห้าของเราเราก็ได้ส่งคืนสู่ธรรมชาติ ให้เร่งขวนขวายในการบำเพ็ญสร้างบารมี ทำบุญจะได้ขาด ประการที่สี่ประการที่ห้าให้เป็นญาติกับโลกา โลกทั้งผองพี่น้องเดียวกัน เมตตาธรรมค้ำจุนโลกอย่างพระพุทธเจ้าก็มี พุทธจริยาจริยาสาม พุทธจริยาโลกัตถจริยา ญาตัตถจริยา ญาตัตถจริยาคือสงเคราะห์ญาติ พระพุทธเจ้า อย่างพระญาติกรุงกบิลพัสท่านทะเลาะกันเรื่องแย่งน้ำกันจะฆ่ากัน พระองค์ก็เสด็จไปโปรดไปห้ามพระญาตินะ สงเคราะห์ญาติแม้พระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว แต่ก็พระองค์ไม่ทรงละไม่ทรงทิ้งก็ทรงเสด็จไปห้ามไปโปรด ให้พระญาติ ไม่ทะเลาะกัน คือญาติตัตถจริยา โลตัตถจริยาพระองค์ทรงสงเคราะห์โลก พระองค์ทรงวางระเบียบต่อสังคม หมู่มากคือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา วางข้อศีลข้อธรรมข้ออรรถข้อธรรมเอาไว้พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม วางให้เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกคือพระองค์ทรงเคราะห์โลก วางหลักปฏิบัติให้เราว่ามีสติปัฏฐานสี่มีหมวดธรรมหลายๆหมวด 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างนี้เป็นต้น ทางออกจากกองทุกข์พระองค์ทรงทำประโยชน์ต่อโลกคือ โลตัถจริยาจริยาของพระพุทธเจ้า พุทธตัถจริยา จริยาของพระพุทธเจ้าก็คือตอนเช้าพระองค์ทรงบิณฑบาตเวลาค่ำทรงแสดงธรรม เวลาเย็นทรงแสดงธรรมเวลาพบค่ำทรงให้โอวาทแก่ภิกษุภิกษุณีภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา พุทธสาวกพุทธสาวิกา เวลาเที่ยงคืนก็ให้ตอบปัญหาของเทวดา ส่วนเวลาใกล้รุ่งพระองค์ทรงตรวจดู เวไนยสัตว์ว่าใครสมควรแก่การบรรลุ ถ้าใครจะบรรลุธรรมพระองค์ก็จะเสด็จไปโปรด อย่างจะบรรลุพระโสดาอย่างนี้เป็น ใครจะบรรลุธรรมเป็นสกิทาอนาคาเป็นพระอรหันต์พระองค์ตรวจดู พระองค์ก็จะเสด็จไปโปรด นี่คือจริยาของพระพุทธเจ้าเป็นงานเป็นหน้าที่ของพุทธ จริยาสามพระองค์ทรงเคราะห์โลกจึงเรียกได้ว่า มีพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมีพระปัญญาธิคุณมีความบริสุทธิ์ธิคุณพระองค์ทรงมีล้นเปี่ยม จะพรรณนา มากกว่า เต็มท้องฟ้าพระคุณของพระพุทธเจ้าก็ไม่หมดไปเพราะ มหากรุณาความเมตตาทรงเคราะห์เรา เปิดของปิดหงายของคว่ำ บอกทางแก่ผู้หลงทาง ทรงแสดงธรรมเพื่อนายทุกข์เพื่อจะพ้นสัตว์เข้าสู่นิพพานนี่คือ ความมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า เราจึง พรรณนายังไงก็ไม่หมดคือคุณสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า สวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ นี่คือคุณของพระพุทธเจ้าโลตัถจริยาจริยาสาม อย่างเรา ญาติโยม โลกทั้งผองพี่น้องเดียวกันไม่มีเมตตาต่อกัน สงเคราะห์ต่อกัน ไม่ว่าใครก็ เราเคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียกันไม่ว่า ใครๆที่ได้พบได้เจอ ไม่เคยเป็นเกิดเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันไม่มีไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวใหญ่อบายภูมิทั้งหลาย ที่เคยเวียนว่ายแต่เกิดมาร่วมกัน เคยเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียกันมาทั้งนั้นเป็นญาติกันมาก่อนเพราะว่าสังสารวัฏเราเกิดแก่เก็บตาย มาหลายภพหลายชาติเราจำไม่ได้ว่าคันเก่าเราเป็นใคร มีแต่จิตดวงเดียวที่พาเกิดพาตายไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ไปเกิดในอบายภูมิหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม มีอย่างเดียวที่ไม่เคยไปก็คือนิพพานยังไม่พ้นทุกข์ อย่างที่พระองค์ทรงตรัสว่าถ้านับกองกระดูกของเราเท่าภูเขาสิเนรุราช ถ้านับคืนไปย้อนหลังเพราะว่าเรายังไม่รู้นายสังขารเรายังเป็นผู้หลงอยู่ยังไม่บรรลุธรรมคุณธรรมอันวิเศษยังไม่เป็นพระอรหันต์ เราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนั้น อย่างเราอะ ให้มีความสามัคคีให้เป็นญาติกับโลกาสัตว์โลกทั้งผองพี่น้องเดียวกัน มีเมตตาต่อกัน มีเมตตา11ประการหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา ไฟและสัตตาย่อมทำอันตรายไม่ได้จิตย่อมเป็นสมาธิได้เร็วผิวพรรณย่อมผ่องใสเป็นผู้ไม่หลงตายมีสติปัญญาดี ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เราก็จะเป็นพรหม เข้าสู่พรหมโลกเพราะว่ามีเมตตา เมตตาเจโตวิมุตติงปัญญาวิมุตติงเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นการบำเพ็ญของพระโพธิสัตว์แม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องมี พรหมวิหารสี่อาศัยเข้าสู่ความเพียรสู่สมาธิก็ต้องเจริญเมตตาพรหมวิหารซะก่อน ถ้ามีเมตตาพรหมวิหารจะเข้าสู่สมาธิง่ายเพราะไม่โกรธไม่เบียดเบียนใคร มีเมตตาแต่ โลกทั้งปวงพี่น้องเดียวกัน มีแต่ความเกื้อกูลสงสาร ไม่มีเวรภัยกับใครมีแต่ความสุขมีแต่อยากให้ มีแต่ความเย็นความสงบสุขอย่างนี้เป็นต้น นี่คือ ให้เป็นญาติกับโลกา สุดท้ายธรรมะที่กล่าวมาพระพุทธเจ้าก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้เพื่อให้เป็นญาติโยมไป ใช้ในกิจวัตรประจำวัน เดี๋ยวจะขอทวนหัวข้อธรรม ประการที่ 1 ฉลาดรับแขก ประการที่ 2 อย่าแตกสามัคคี ประการที่ 3 ทำความดีเพิ่มพูน ประการที่ 4 ทำบุญอย่าได้ขาด ประการที่ 5 ให้เป็นญาติกับโลกา สุดท้ายธรรมะที่กล่าวมาก็เห็นสมควรแก่เวลา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์ผู้ว่างโล่งโปร่งเย็น จงมาเป็นเดชเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อุดหนุนอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ผู้ปรารถนามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พระนิพพานสมบัติ ไม่เกิดไม่ตาย ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ